ยังไม่เปลี่ยนมือ
สี่ร้อยพัน
ต่อไปเป็นทีมงานของทีมงานสราชวงศ์ครับ มาเป็นทีเด็ดแฟนพันไลอีกหนึ่งบังนะครับเป็นความหวังของแฟนพันไลครับอีกหนึ่งบังครับมือนี้ครับ ทีมงานสราชวงศ์นะครับ
ทำคะแนนได้หลายๆนี่คือทีมงานของสราชวงศ์เลขกำกับห้าสิบเก้าสิบขอทีมงานจงโชคดีสาม
สราชวงศ์ครับ ห้าสิบเก้าสิบ
สองหนึ่งไป
สปีดออกจากฐานดีเยี่ยมนะครับ
การเดินทาง
ตั้งโตตั้งลำได้ไปอาลาดพี่น้องเอ้ย
เออ
ที่ลี่เลยนะครับสำหรับทีมงานสราชวงศ์ มาเป็นมัดเด็ดนะครับแฟนพันไลอีกหนึ่งบังนะครับมือนี้ มากหน่อยสำไหนโปรดติดตามนะครับ เขาเมฆลิฟ
ใช่ครับ
ไปเด้อพี่น้อง
เอาตอนนี้กล้องทุกตัวครับจับจ้องไปที่บนอากาศนะครับ
สามร้อยหกสิบองศานะครับ
จับจ้องไปที่บนอากาศ
หมุนหา หมุนหาเร่งหา
ของหางสราชวงศ์ครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดเด้อครับพี่น้อง
อย่าพยายามแนมไปทางเดียวกัน
ยังไม่ติดนะครับ
เบิ่งคักคัก
กำลังค้นหานะครับกำลังค้นหา
จำท่าน
ออกมาแล้วนะครับด้านซ้ายของเท่าดำนะครับ ชัด ชัดเจนแล้วนะครับ
ด้านซ้ายของเมฆดำท่าน เห็นช่องเลยไอ้ร้อยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวกำลัง ที่ไปเรื่อยตามเป้าชัดเจนข้างล่างเลยนะครับน้ำเขานะครับ
พี่น้องฟังฟังเวลาก่อนนะครับฟังเวลาไปน้ำนะครับสามร้อยกับสิบคะแนนแล้วนะครับตอนนี้ สี่ร้อยพัน
สี่ร้อยพันไปแล้วนะครับสำหรับทีมงานสราชวงศ์
เบิ่งเลขสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ โอ้ อึงใครไม่ได้หรอกอึงใครไม่ได้หรอกพีท
ออกเวลา
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบคะแนนครับสราชวงศ์
แน่นอน
สุดยอดของการเดินทางสุดยอดของน้ำหนักหางนะครับ